สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากที่เราไปไหว้พระที่วัดหลงซานมานะคะ ก็หลังจากไหว้พระขอพรเรียบร้อยก็ถึงเวลาไปหาของกิน เด็กๆอยากไปร้านชานมที่ชาวโซเชียลเขาลือว่านี่คือตำนานของชานมไต้หวัน ซึ่งอยู่ที่เดียวกับอนุสรณ์สถานของเจียงไคเชก จะอร่อยแค่ไหนไปดูกัน
ตอนนี้กำลังจะไปอนุสรณ์สถานเจียงไคเชก เพื่อที่จะไปกิน ชานมไต้หวันเจ้าแรก ไต้หวันเลย ที่มันทำให้ชานมแบบไต้หวันฮิต นะเราก็ <coughs> ตอนแรกนั่งสายสีน้ำเงินมาเราก็มาเปลี่ยนที่ซีเหมิง เปลี่ยนเป็นสายสีเขียวนั่งมาอีก2สถานี นะออกมาก็ทางออก5นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ทางออก นำทีมโดยตุนี่ <laughs> เฮ้ยกี่บาทมาลืมดูไม่ทัน เดินไกลหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ มา ที่นี่คนแบบ คนเฒ่าคนแก่ก็เยอะจริงๆนะ
400 เมตรเดินอีก400
400 เมตร พอออกมาก็ฝนตกอีกแล้วจ้ะ ก็
ระวังนะจ๊ะ มอปอ มันหมื่นเด้อรองเท้า
อันนี้เราคือเราจะมาเดินอนุสรณ์สถานก่อนเหรอ หรือเราจะ
ร้านอยู่ข้างในนี้จ้ะ
อ๋อ ก็เป็นสวนสาธารณะนะร่มรื่นดี ต้นไม้ บ่งบอกถึงความมีชีวิตมาอย่างยาวนานเก่าแก่มากดูรากดิ ทุกต้นด้วยนะเนี่ยดูดิ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดู ดูความยิ่งใหญ่ เนอะ เขาก็แบบรักษาต้นไม้อ่ะ ดูดิ ดูดิแต่ละต้นดูดิ อนุสรณ์สถาน ก็ร่มรื่นนะ น่ามาเที่ยว เขามีสิ่งก่อสร้างก็จริง แต่ว่าเขาก็รักษาต้นไม้ คือต้นสนก็ใหญ่มากอะทุกคน ดู
ชื่อโถคือหมอ
ได้มาเดินเล่นในสวนเขียวๆสวยๆ ก็เพลินดีนะ กำลังจะมีงานเทศกาลแหละ จัดโต๊ะออกร้านกัน เต็มไปหมด ไม่รู้ว่าเทศกาลอะไร นี่ก็จะเป็นอาคารด้านซ้าย และไม่ใช่ด้านขวามือ ร้านชานม เจ้าแรก ซ่อนอยู่ข้างใต้นี้ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะพาไปร้าน ไปผิดตึกแหละเธอ มันต้องมาอีกตึกหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ อันนี้มาเจอร้านละ คนแน่นมาก แน่นอนก็คือมีคนไทย ไปรับบัตรคิวก่อนนะจ๊ะ
来宾7 5号7 5号。 Patron number 7, 5, number 7, 5.
ได้คิวเท่าไหร่จ๊ะ คิวที่76จ้ะ คอยไปก่อนนะจ๊ะ ไปคอยตรงไหนกันดี ข้างนอกไหม อ่ะ ต้องไปคอยข้างนอกก่อน ถ่ายรูป mock up ไปก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะจ๊ะ Pearl Milk Tea ชานมไข่มุก บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้ อุ๊ย รอแป๊บเดียวก็ได้คิวอ่ะ นี่นะ เราก็จะมาที่นั่งของเรา เมนูตรงนี้แล้วก็ ไปออเดอร์ตรงเคาน์เตอร์นู้นตรงนู้นนะ ก็คือสั่ง milk tea หมดเลยจ้าแต่ว่าเด็กๆเขาก็ใส่ bubble นะแต่เราไม่เอา bubble แล้วเพราะว่าเราสั่งร้อน บะหมี่อะไร
ชิลลี่
บะหมี่อะไรสักอย่างหนึ่งไม่เป็นไรหรอกบะหมี่สักอย่างหนึ่งแหละนะทุกคน <laughs> แล้วก็ขอถ้วยเขานะเขาก็รู้ว่าเป็นคนไทยแหละเขาก็เลยให้ถ้วยมาเลยสี่ใบคือเห็นนะเงยหน้าไปสบตาเขาเขาก็บอกว่าจุเอาถ้วยใช่ไหม เขาก็เราก็พยักหน้าเขาก็บอกโอเครอสักครู่เขาก็มาให้เลยสี่ใบจ้ะ
หรือรอให้มันครบก่อน
เข้ามาพูดเลยเหมือนเดินเข้ามาประกบอะว่าอันเนี้ยโอเค
อืม
โอเคนะตรงเนี้ยเขาเป็นคนดี
อืม
นี่มาทำให้เราเชื่อแต่จริงๆอะก็คือแบบว่าได้
น่ารักอ่ะ
เอ้า
มีสาม
ทำไม
ข้าวเหนียวอะค่ะแม่
นั่นน่ะดิไม่แม่ก็เห็นว่ามันเป็นเกี๊ยวแบบนี้แล้วทำไมเป็นข้าวเหนียวมาก่อน เพื่อนจ๋า ฉันจะถ่ายยังไงให้เธอดูอ่ะฉันยกจานได้ไหม เออ ฉันก็คิดว่ามันเป็นเกี๊ยวหมูกุ้งอย่างเดียวแต่มันเป็นข้าวเหนียวมาอย่างนี้เธอมันจะรสชาติยังไงก่อนเดี๋ยวเราชิมดู
อืม
แล้วก็อันนี้
มันคืออะไรแม่
ไม่รู้เลย เดาว่ามันเป็นเค้กที่ทำมาจากข้าวเหนียวอ่ะ
นี่ เก่งไหม
ซึ่งน้ำหวานบอกว่า มันน่าจะเป็นเหมือนขนมผักกาด
เก่งมากกว่านี้ เหมือน ไม่ชอบให้ชม
แล้วก็ทุกคนก็ได้
ชานมอ่ะ
ชานมของตัวเองมาเรียบร้อย เห็นไหมก่อนอ่ะเห็นแหละ ก็สวยงามนะอันนี้คือ
ถามเองตอบเอง
เดี๋ยวรีวิวรสชาตินะว่ามันอร่อยแค่ไหน
เฮ้ยแต่ว่ามันต้องมีหลอดนะ
จานนี้น้ำหวานบอกว่าเป็นขนมผักกาด มันเป็นขนมผักกาดจริงๆเธอ แต่ว่าเป็น
ลองกินนี้ไต้หวันผักกาดไต้หวัน ถ่ายไม่สวยเลยว่ะเฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกันสามแก้วดีกว่า
ตัวขนมนะอร่อยแต่ว่าน้ำซอสมันเป็นแบบ
เร็วๆไปอยู่ด้วยกันสามแก้ว
เค็มๆมันๆ
อย่างพอดี
อันนี้คือข้าวอ่ะไม่รู้ว่าไส้คืออะไร ข้างในเป็นหมู ข้าวห่อหมู
มาชนอันนี้กันดีกว่าเรา
ฉันเหยียบได้ยังเออได้แล้วเอามาชน
อร่อยดีทุกคน
ที่จริงเราต้องยืนเนาะ เธออยู่ตรงกลางเธอถ่ายกับฉันนี่
ได้ไหม
เธออยู่ตรงกลาง
ชนใช่ปะ
เขาอยู่ตรงมุมเธอสวย เธออยู่ตรงนั้น เฮ้ยเธอจะร่วมมือ
ยกไหวไหม เออต้องระวังนะวันนี้
หรือแบบเอาขึ้นมาแค่นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะเงี้ย
เข้มมาก
โอ้ คุณแม่
จุกไปเลย
อืม
มา อายุที่แม่ส่งมานี่
หยดละสิ่งหนึ่งละลาย
ชาเรามาแล้วร้อนมาก คือเด็กๆบอกว่าของเขาที่เป็นชาเย็นน่ะจะได้แค่100 ml แต่เราที่เป็นชาร้อนน่ะจะได้300 ml เพราะฉะนั้นชาร้อนที่นี่ก็เลยจะแพงกว่าชาเย็นนะจ๊ะทุกคน ต่างกับที่ประเทศไทยนะ ต่างกับที่บ้านเรานะ ของร้อนจะถูกกว่าของเย็น
เฉยๆใช่ไหม
กลัวมันร้อนน่ะ ไม่รู้รสชาติเป็นไงชิมก่อน
ของแม่น่าจะอร่อยเข้มข้น
ดีงาม สายหวานเนอะคุณต้องชอบสิ่งนี้
นี่ตรงนี้ต้องกินไปให้ฉันอ่ะ
หวานแล้วก็นัวจ้ะ อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มซอสเหมือนหนูว่ามันเหมือน กระเทียมเลยอะ
อยากชิมอยู่
ซอสกระเทียม
ขนมผักกาดเวอร์ชันไต้หวัน
เค็มปะเค็ม เอานมวิธีมาทำ
มันใส่ซอสถั่วเหลืองอะนะ เหมือนใส่เต้าเจี้ยวแหละ อร่อย
ถ้าเป็นเหมือนไม่เค็ม ถึงใส่ต่ำแล้ว
นี่ไม่ค่อยจิ้มซอสเหรอ เดี๋ยวแม่กำลังจิ้ม
อุ้ยของฉันชุ่มเลย
อยากขอชิมก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเผ็ด
ดีสักอย่างแต่ว่าเขาเอานมอ่ะ
มันจะดีด
ถั่วเหลืองอ่ะ
มันจะดีดใส่น้ำหวานปะ ชิมแล้วอร่อยอร่อย มันมีหมูในนั้นจ้ะน้องตูน
นี่ไงคน
แล้วก็อันนี้คนละครึ่งกันจะได้ทำ
นี่คนละครึ่งกับ
เย้
เยอะอร่อยเนี้ย
อืม
ข้าวเหนียว เราเหรอ
แต่มันอร่อยนะ เคยกินไหมข้าวเหนียวเป็นแบบ
ไม่เคยแม่
ข้าวเหนียวปั้นไส้หมูข้างในอ่ะ
เคยกินแต่ข้าวเหนียวไส้เผือกข้างใน
เออ
ข้าวเหนียวหมูเลย ข้าวเหนียวกล้วยข้าวเหนียว ปลากา
อ่ะอันนี้ส่งคืน
อันนี้เอาน้ำนมมาทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดสักอย่างหนึ่งชิมกัน ไม่มีความเผ็ดเลย เผ็ดละ ทำไมต้องกินไปพูดไป
ขออนุญาตทานก่อนนะคะทุกคน กลัวเพื่อนๆจะหิวตามมานะ และก็นี่คืออาหารทั้งหมดที่เราทานไปนะคะ หลังจากทานเสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายรูปเล่นกัน1กลุ่มค่ะ แล้วก็มาถ่ายด้านหน้า ไม่ได้เจอลุงเจียงนะคะทุกคน แค่ถ่ายรูปหน้าอนุสรณ์สถานเท่านั้นเอง คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย